ชีสรีคอตต้านะครับเป็นชีสเนื้อนุ่มครับเป็นชีสสไตล์อิตาเลียนที่ทำจากหางนมนะครับรสชาติของเขาเนี่ยก็จะอ่อนๆคล้ายๆนมรับประทานได้ง่ายนะครับเราจะนำมาทำเป็นเค้กนะครับมาพร้อมกับกลิ่นหอมของผิวมะนาวเลมอนครับ ในผิวมะนาวเลมอนนะครับเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยเราจะปรุงรสชาติน้ำตาลนะครับให้มีความหอมของเลมอนก่อนนะครับโดยการที่ใช้มือของเราเนี่ยครับถูผิวมะนาวเลมอนกับน้ำตาลสักครู่หลังจากนั้นเราจะใส่เนยลงไปนะครับแล้วก็ตีด้วยหัวตีใบพายให้เข้ากันดีใช้เวลาประมาณห้านาทีครับในระหว่างนี้นะครับเราจะมาเตรียมร่อนส่วนประกอบของแห้งแป้งสาลีผงฟูและเกลือครับ สูตรนี้เราใช้ไข่ไก่สามฟองนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปทีละฟองก่อนที่จะใส่ฟองต่อไปนะครับตีให้เข้ากันดีก่อนแล้วก็ปาดข้างโถด้วยครับ หลังจากใส่ไข่เสร็จทั้งหมดนะครับส่วนผสมเนี่ยอาจจะแตกเล็กน้อยไม่ต้องห่วงครับเราจะใส่ส่วนผสมแป้งที่เราร่อนไว้นะครับลงไปครึ่งหนึ่งก่อนครับ ตีด้วยความเร็วต่ำก่อนนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับเราจะใส่ส่วนประกอบของชีสรีคอตต้าลงไปครับ ใส่ส่วนประกอบของแห้งที่เหลือลงไปทั้งหมดครับ เดี๋ยวเราจะปาดส่วนผสมที่ข้างโถเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็จะถ่ายใส่ในพิมพ์ขนาดแปดนิ้วที่รองด้วยกระดาษไขครับเค้กสูตรนี้นะครับอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนสามสิบห้านาทีครับ เค้กของเราสุกดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับใช้เวลาไม่นานครับประมาณสิบห้านาทีก็เย็นลงแล้วครับสูตรนี้นะครับเราไม่ต้องวุ่นวายเลยครับเสิร์ฟง่ายๆจะโรยไอซิ่งก็ได้นะครับหรือจะรับประทานกับผลไม้สดวิปปิ้งครีมก็เข้ากันได้ดีครับ เพียงแค่ผิวมะนาวเลมอนนะครับก็สร้างความหอมที่แตกต่างและเนื้อสัมผัสของเค้กสูตรนี้นุ่มมากทีเดียวเพราะส่วนประกอบของชีสรีคอตต้าโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งง่ายๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ